สวัสดีค่ะ มาพบกับพวกเราในรายการตอบมาโลด สัมภาษณ์ในหัวข้อเรื่องความรักในวัยเรียน
จะเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ
สวัสดีครับชื่ออะไรครับ คุณคิดยังไงกับการมีชู้สาวในโรงเรียนครับ
อ๋อมีได้ค่ะ แต่ว่าก็อยู่ในขอบเขตค่ะ ไม่อยู่ในที่ลับตาคนสองสองสอง
สวัสดีค่ะ คุณชื่ออะไรคะ
โอแกนค่ะ
คุณมีความคิดเห็นยังไงในการท้องในวัยเรียนคะ
ส่งผลกระทบต่ออนาคตและการเรียน
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อปาล์มค่ะ
คุณคิดเห็นยังไงกับการมีเรื่องชู้สาวในโรงเรียนคะ
มันเป็นสิ่งที่ไม่ดีค่ะ คนอื่นอาจจะมองเราในแง่ไม่ดีได้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ชื่อท่านครับ
คุณคิดยังไงกับการท้องในวัยเรียนครับ
ก็ไม่เหมาะสมเพราะพ่อแม่เราไม่ได้ส่งมาหากัน
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อวุ้นค่ะ
คุณคิดยังไงกับการมีชู้สาวในวัยเรียนคะ
ไม่สมควรค่ะ เพราะว่ายังอยู่ในโรงเรียน
สวัสดีค่ะ คุณชื่ออะไรคะ คุณคิดยังไงกับการท้องในวัยเรียนคะ
ก็ควรที่จะป้องกันนะ เพราะมันก็ส่งผลกระทบต่อการเรียนของคุณอ่ะ ก็คือแบบ อืมงั้นแหละ
สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ชื่อฟังครับ
คุณคิดยังไงกับการมีเพศสัมพันธ์ก่อนวัยอันควรครับ
ว่า มันไม่ดีนะครับ แต่ถ้าแบบถ้าป้องถ้ามันไม่ไหวจริงก็ควรจะป้องกันครับ เช่นการสวมถุงยาง ถ้าเกิดแค่นั้นแหละครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ คุณชื่ออะไรคะ
ชื่อดิวค่ะ
คุณคิดยังไงกับการท้องในวัยเรียนคะ
คิดว่ามันอาจจะทำให้เราเสียอนาคตและเสียการเรียน และอาจจะทำให้เราคนอื่นมองเราในแง่ลบค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ
เอิร์ธครับ
คุณคิดยังไงกับการมีชู้สาวในโรงเรียนครับ
ไม่สมควรครับ เพราะอาจจะมีผลต่ออนาคตของเราได้ครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ คุณชื่ออะไรคะ
ชื่อโดมครับ
คุณคิดเห็นยังไงกับการมีเพศสัมพันธ์ก่อนวัยอันควรคะ
มันเป็นเรื่องที่ห้ามไม่ได้ครับ แต่ก็ต้องป้องกันด้วยครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่อฟิวครับ
คุณคิดยังไงกับการท้องในวัยเรียนครับ
เสียอนาคตแล้วก็การเรียนครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ คุณชื่ออะไรคะ
ชื่อปอนค่ะ
คุณคิดเห็นยังไงกับการท้องในวัยเรียนคะ
อาจเกิดผลกระทบต่อการเรียนค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่อชินครับ
คุณคิดยังไงกับการท้องในวัยเรียนครับ
คิดว่าเป็นการที่ไม่สมควรครับเพราะว่ามันไม่เป็นภาระครับ แล้วไอ้คนที่มันเอาแล้วที่มันก็ กันในวัยเรียน
ครับ
สวัสดีค่ะ คุณชื่ออะไรคะ
ชื่อแบนครับ
คุณคิดเห็นยังไงกับเรื่องชู้สาวในโรงในโรงเรียนคะ
เกิดผลกระทบต่อการเรียน
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ คุณชื่ออะไรคะ
ชื่อนาวค่ะ
คุณมีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องชู้สาวในโรงเรียนคะ
เอ่อไม่ควรกระทำค่ะ เพราะเรายังอยู่ในวัยเรียนค่ะ
ขอบคุณค่ะ